โถอีเมลเราเป็นคนไทยเด้อพี่น้องเด้อมาจากจังหวัดอุบลราชธานี
คนลาวคนลาวแม่ก็คนลาว
แม่นคนลาวบ่
เขาเอิ้นแม่ว่าคนลาวอีสาน
เนาะเราสำเนียงเดียวกันเลยเนาะ
ไทยอีสาน แม่น
NOMNAEM Channel ว่าซั้นว่าซานลุยเลย
สวัสดีพี่น้องปองไปเบิร์ทุกผู้ทุกคนเด้อสบายดีทานผู้ชมทางฝั่งลาวสวัสดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและต่างประเทศพบกับ NOMNAEM Channel ว่าสั่นเลยเนาะ
เออ สบายดี
ว้าพี่น้องจะเบิ่ง
ลาวใต้เฮานี่สวยงามเด้อธรรมศาสตร์หลายเห็นบ่รถท่องเที่ยวเขามานี่แม่นเฮาติ้งกับหนอมแนมจะมันดีใจเห็นรถท่องเที่ยว
อ่ะอยู่ทั้งหลังเฮานี่พี่น้องทั้งหลังเฮานี่รถคาราวานมาจากประเทศไทยเพิ่นขี่มาเพิ่นขี่มาอยู่วันภูสะเหลาเนาะพี่น้องป้ายกรุงเทพมหานครป้า
เพิ่นมา เออเด้ เด้สัมผัสเด้ม่วนบ่มาเที่ยวประเทศลาวสบายดีม่วนบ่มาเที่ยวประเทศลาวนี่ม่วน
สวัสดีค่ะโอ้กล้องเดียวกันเลย
เออเพิ่นก็ทายเพราะเพิ่น
<laughs> กล้อง ดี เจ ไอ คือกันเลยเขาขี่ไปแล้วเมื่อกี้นี่เนาะป้าคักขนาดได้นี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งขอชี้ย่างไปเบิ่งเด้อน่าจะเป็นคาราวานรถนอนได้นี่พวกเคยเห็นได้นี่เกิดมาพวกเคยเห็นได้นี่พี่น้องไปไปห้ายางไปถามเขาเจ้าก่อนเนาะโอ้คักคักคักป้าถูกอันนี้รถรถนอนได้นี่พี่น้องย่าเอาไปเลยหอดพูนบ่ได้โอ้มีคนสบอแม่อยู่ทางในป้าโหหอพักส้มจันทร์อุบลราชธานีอันนี้มีทั้งกรุงเทพมหานครมีทั้งอุบลราชธานีเด้อพี่น้องป้าคาราวานเขาอันนี้เขาเอิ้นว่ารถอีหยังนี่พี่น้องอันนี้เขาเอิ้นว่ารถอีหยังนี่ป้าโหโคตรคักเลยข้อยบ่เคยเห็นจักเทื่อดิป้ายาวไปเลยพี่น้องเบิ่งผู้ใดหูว่ารถอีหยังคอมเมนต์ให้น้องแนมอ่านเด้อพี่น้องเด้อโอ้โหป้าค่ะเฮย่างไปฮอดพูนพูนน่ะเป็นเท่าไดคันเด้อสิพาย่างไปเบิ่งเด้อเขาก็บ่ได้เขาน่าจะจอดพักหรือว่าขึ้นมาเบิ่งพระใหญ่เนี่ยพี่น้องเขตภูสะเหลานครปากเซเมืองจำปาสักเขาเนาะโอ้จะเบิ่งตินี่พี่น้องเบิ่งแม่บ้านเฮานี่นักท่องเที่ยวก็ยังหลายคือเก่าเนาะช่วงนี้ขนาดว่าเป็นยามฝนเขาเจ้าก็ยังมาดินนี่นะมันเป็นคือรถแคมปิ้งแต่ว่าเขาเอิ้นรถแคมปิ้งบ่พี่น้องแนวนี้โอ้แล้วก็มีรถบัสใหญ่ทั้งหน้าเนาะเดี๋ยวเราสิพาย่างไปเบิ่งเนาะอันนี้แม่นกาป้ายปตท.ปันฝันว่าซั่น โอ้ คักเป็นคักเลยพี่น้องจะเบิ่งเด้อขอยสิซูมเบิ่งข้างในเด้อ ฮะมันสิเป็นแบบคือบอนนอนหั้นนะข้างในแบบนอนได้นะทุกคนมีประตูมีหยังเนี่ย แล้วก็มีถังเก็บน้ำอีกอีหยังเนี่ย น่าจะมีแอร์อีกแล้วนี่บนข้างหลังนี่พี่น้อง ว้าว อันนี้แม่นคือสิแม่นรถคล้ายๆแบบหัวขบวนเนาะเพื่อแบบฉุกเฉินเป็นนั่นเป็นนี่เป็นหยังเพราะว่ามันสิมีไฟแมบๆๆๆเด้อข้างหน้าเด้อ โอ้โห ว้าว เบิ่งที่นี่พี่น้องยาวไปนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณสิบ สิบเอ็ดคันนี่แหละพี่น้อง โอ้ เพิ่นมาจากกรุงเทพมหานครเด้ อันนี้ก็สิเป็นรถบัสใหญ่นะจะเป็นขบวนเดียวกันเป็นขบวนใหญ่เลยเนาะพี่น้องเนาะมาเที่ยวบ้านเฮานี่เนาะ โอ้ ไป ย่าง โอ้คักคักคัก คักเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยแม่บ่เคยเห็นจักเทื่อเลยหาแนวนี้เว้าอีหลีนี่มันมันเป็นรถที่แบบว่าเฮาก็สิเห็นอยู่ดอกในวิดีโอในอิหยังแต่ว่าอันนี้แม่นแม่นตัวแท้และอีกอันหนึงที่น้ำเคยเห็นเนาะก็คืออยู่หัวปะคอรีสอร์ทแต่มันสิเป็นรถคือคล้ายๆคือรถทหารตัวน่ะฮะทางอันนี้หัน มันคักไว้นี่ <laughs> เป็นแต่อย่างไรมาขี่อยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะจะได้กะค่ะว่าทานผู้เพิ่นขี่รถเพิ่นเพิ่นมาเห็นนี่กะกะขอบพระคุณหลายๆเด้อที่ว่าเพิ่นมาดินบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะส่งเสริมการท่องเที่ยวบ้านเฮาได้นี่ลาวใต้จากภาษาลาวใต้แนมคิดว่าคือสิไปปากซองผู้ใดนี่ สงสัยสิไปปากซองผู้ใดนี่ แต่ว่ามาแวะพระใหญ่ภูสะเหลา เมือง บ้านคะแยงเมืองโพนทองบ้านเฮานี่แม่นเป็นจุดที่ทุกคนต้องได้แวะเนาะทุกคนเนาะมากราบไหว้พระใหญ่อยู่เทิงภูอยู่เทิงภูเฮานี่นะ โอ้ มาเห็นแล้ว เขาเขียนว่ามอเตอร์โฮมเนาะ โอ้โหเท่แฮะ ดู อีเมลเรายืนว่าเอาหยังเขาเขาเจ้าเด้เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งพี่น้อง สวัสดีค่ะ จะ ลูกเพื่อนลูกอยู่นี่ค่ะแล้วก็เฮ็ดอันนี้นำเฮ็ด YouTube นำค่ะแม่
โอ้
เอ้าแม่มาจาก
สบายดี
โดยแม่มาจากกรุงเทพบ่ค่ะนี่
แม่มาจากเมืองอุบล
โอ้มาที่เมืองอุบลบ่
หอพักชมจันทร์นะคะมออุบล
หอพักส้มจันทร์มออุบลเด้อพี่น้องมหาวิทยาลัยอุบลเนาะ
มออุบล จ้า
อันนี้เป็นรถแม่เองบ่แม่
รถแม่เอง
ป๊า โถอีเมลเราเป็นคนไทยเด้อพี่น้องเด้อมาจากจังหวัดอุบลราชธานี
คนลาวคนลาวแม่กับคนลาว
แม่คนลาวบ่
เขาเอิ้นแม่ว่าคนลาวอีสาน
เนาะเราสำเนียงเดียวกันเลยเนาะ
ไทยอีสาน แม่น
โดยสิไปไสนี่แม่เพนนี่
อันไปเที่ยว อันบ่แม่นสิไปอันน้ำตกหลีผี
โดย
ตาดเยื้องตาดฟาน
ตา ป้ามีแต่ไปบอนมวนๆเลยเนาะแม่เนาะ
แม่นไปนำกันอยู่บ่
เออ เอ้ยไปนำกันอยู่บ่เดี๋ยว
YouTube ช่องไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
สิติดตาม
ซ่อง NOMNAEM Channel แม่พิมพ์พิมพ์อ่านไทยก็ได้
น้องแนมอืม
โดย NOMNAEM Channel อันนี้อีเมล
โอ้ยด้วยบ๊ายบาย
โดยบ๊ายบายเที่ยวให้ปลอดภัยแล้วก็ม่วนๆเด้อแม่เด้อ
มัวมัวเอาเที่ยวให้ม่วนๆเด้อ
มัวๆแล้ววะ บ๊ายบายแม่
เอาเดินทางความปลอดภัยเด้อ
เอ้ย
เออหาคนเว้าน้ำแน่เลย
เอ้ยบ๊ายบายค่ะเดินทางปลอดภัยเด้อค่ะ
อ้าว ทางเดี๋ยวความปลอดภัยได้อลูกนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
เที่ยวฝั่งนู้น
โดยโดยบ๊ายบาย
เบาม่วน
อุ้ยจะเป็นตาหักเนาะ
โอ้ยมาแห้งเห็น
โบคนไทยหันเขาเจ้าตังเขาตังอารมณ์ดีเด้อ
เออ
อารมณ์ดีได้แบบว่าทักทายทำอีหันบ่กล้าย้อนว่าแบบว่าเพนกล่องไปแล้วเขาเจะบ่ได้ลดกระจกลงเฮาก็บ่กล้าขอถ่ายเนาะย้านว่าเพิ่นมาพักแบบพักเมื่อยส่วนตัวเนาะแต่ว่าอันนี้เราเราเราหลดเว้านำเนาะ
เออ เออแม่เฒ่าติ้งก็ดีใจเด้ได้เว้านะเพิ่นจะเป็นเพิ่นเว้าม่วนเพิ่นมาเป็นคาราวานไปเที่ยวหลายประเทศแล้วว่าซั่น
ป้าไปได้
บัดนี้ว่าประเทศลาวนี่อุดมสมบูรณ์แฮงมีบ่อนเที่ยวหลายภาคใต้มีน้ำตกมีอีสังมีตาดเนืองมีอ่าวัดภูจำปาสักเพิ่นก็เลยพากันมาขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อทางฝั่งไทยฝั่งลาวเฮานี่เด้อฝั่งต่างประเทศ
เออ เออ เออ
ประเทศลาวเฮานี่มีแต่บ่อนสวยงาม
อืม
อืมมีแต่ธรรมชาติหลายเพิ่นก็เลยพากันมาเที่ยวเชิญเด้อเชิญเด้อมาเที่ยวบ้านเฮาภาคใต้เด้
เออ เชิญมาเที่ยวบ้านเฮาเนาะตายจะเป็นดีใจเนาะ
อ เออดีใจ
เอาพี่น้อง มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดแชร์ไปให้อาอีสังหอพักส้มจันทร์ รีสอร์ทบ่หม้ออุบลแน่พี่น้องอุบลราชธานีเนาะสิแม่นเป็นรถคาราวานครอบครัวเพิ่นบ่หรือว่าเป็นทีมงานเพิ่นพี่น้อง อารมณ์ดีแฮงก็ขอบใจขอขอบคุณขอบใจแม่หลายๆเนาะบางนึงว่าสิเว้ากันโดนกว่านี้อยู่แต่ว่าเพิ่นฮอดโมงไปแล้วเนาะก็ให้เพิ่นเที่ยวม่วนๆเชิญชวนทุกคนเด้อพี่น้องเด้อมาหลิ้นบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะมาเที่ยวบ้านเฮาหลายอันหลายแนวก็ม่วนได้แล้วก็ฝากฝากขอพระขอพระคุณหลายๆที่ว่าบ่กดฝากโฆษณาเพราะว่ามันเป็นรายได้หลักของเฮาเนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องว่าสิพามาเห็นอีหยังอีกมื้อนี้ก็ดีใจและข่อยได้เห็นรถแคมปิ้ง <laughs> ข่อยบ่เคยเห็นจักเทื่อ
เออ
เออ โอเค
ในหลายปี ในหลายปีที่ผ่านมาฮะก็เห็นมื้อนี้แหละ
แม่นถ้าแม่กับพวกเคยเห็นเนาะ
เออดีใจแห้งได้เว้านำเพิ่นว่าเพิ่นมาเที่ยวเมืองลาวว่า อ่าความธรรมชาตินี่งามหลาย
เออ
ก็ได้พากันมาเพิ่นก็ไปหลายประเทศอยู่แล้วแต่ละประเทศก็งามไปคนละแบบ
เออ เออ โอเค เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง NOMNAEM Channel วาสันวาสันบ๊ายบาย บ๊ายบาย